สวัสดีครับผมสัน.บางคลานนะครับรายงานตัวเช่นเคยนะครับวันนี้มี พระ มาให้ชมกันนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะวันนี้พระแท้มีน้อย อบอกได้เลยครับวันนี้พระแท้จริงๆนะครับ มีมาให้ชม ไม่กี่องค์ครับหกเจ็ดองค์นะครับ วันนี้พระเด็ดๆนะครับ นะฮะ นะครับแม้ในองค์นี้ยังแท้เลยครับเนี่ย นี่ดูก้นครับ เอาพระแท้ๆมาให้ชมนะครับวันนี้นะ อืมพระแท้มีน้อยต้องพูดอย่างนี้นะครับ มีน้อยจริงๆนะครับ เหลือไม่กี่องค์นะครับเหลือมีไม่กี่องค์นะครับอ่าเดี๋ยวมาชม พระองค์แรกกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับนะอันนี้ผมให้ดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้เป็น เหรียญ นะหลวงปู่หลิว นะครับสุขใจ นะครับสุขใจเนื้อเงินนะครับนี่ประกันแท้ให้ นะครับผมประกันแท้ให้นะครับตรงนี้นะครับ นะเอานะครับนะเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ท่านใดอ่ามีเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับพร้อมทองนะครับทองก็ประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับ หมื่นกว่าบาทนี่ประกันแท้ให้ครับนะ ซื้อผมเท่าไหร่ก็รับคืนเท่านั้น นะครับอันนี้นะ ซื้อเท่าไหร่รับคืนเท่านั้นนะครับ นะ นะครับซื้อเท่าไหร่รับคืนเท่านั้น นะครับหลวงปู่หลิว เนื้อเงินนะครับ นะผมไม่มีใบการันตีแค่นั้นเองนะครับนะ นี่ครับ การันตีให้ครับ เคยขายมาอยู่ประมาณเหรียญสองเหรียญนะครับ เมื่อก่อนขายเฉพาะเหรียญอย่างเดียวนะครับขายสี่หมื่นเมื่อก่อนนะครับ ขายไปสี่หมื่นนะครับ นี้สุขใจนะครับนะลองดูนะครับวิววิวเนี่ยเดี๋ยวดู ผิวเดิมๆนะครับ สวยวิ้งนะครับ พระดูง่ายครับ ผมการันตีให้นะครับนะองค์นี้ผมการันตีเป็นพระแท้ให้นะครับนะ นะครับ ก็ เก๊คืนกันกันนะครับนะ คืนให้เต็มเลยนะครับนะ นี่ครับ ดูผิวเดิมๆผิวเดิมๆครับ เลี่ยมทองหนาตึ๊บเลยนะครับ นะ เจ้าของเดิมนี่เลี่ยมใช้นะครับนะ เลี่ยมใช้ครับ เลี่ยมใช้นะครับ พยายามเดี๋ยวจะส่องให้ดู กล้องไม่ค่อยดีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ประมาณนี้ครับนะประมาณนี้ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับนะลองดูครับ นะอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่ครับซื้อเท่าไหร่รับคืนเท่านั้น เหมือนกันนะครับนะบอกพระแท้มีน้อยครับวันนี้นะ นี่ครับ หลวงปู่ดูนะครับ พระแท้มีน้อยนะครับต้องบอกก่อน วิ้งนะครับสวยวิ้งเลย สวยสุดๆนะครับ อ่าพระแท้มีน้อยนะครับ นะมีหลองสองราคาให้เลือกครับกับซื้อวัดกับซื้อเต็มราคา นะครับเต็มราคาผมก็ไม่ได้เต็มซะเต็มที่นะครับนะต้องบอกก่อนนะครับ อ่าซื้อให้ ถ้าจะซื้อรับประกันก็บอกมาหรือจะซื้อแบบวัดใจก็ว่ามานะครับมีหลายราคาให้เลือก นะครับนะ นะครับ นี่ครับดูง่ายครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญอันนี้เป็น น่าจะเป็นปีสามฝ่านะถ้าผมไม่แน่ใจนะครับนี่เขาแกะ เขาแกะไว้ข้างหลังนะครับสองห้าสามสี่ นะครับนี่เลี่ยมเดิมนะครับ นี่เลี่ยมเดิมนะครับนะ นี่งาน งานสั่งทำนะครับงาน งานมือสั่งทำ อันนี้เป็นเนื้อเงินบุทองข้างในนี้บุด้วยทองนะครับต้องบอกก่อนนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ถ้าไม่ใช่ทองแท้นี่ครับบุไม่ได้นะครับต้องเป็นทองแท้ ถึงจะบุได้นะครับนะเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยครับทีนี้หนักถึงเลยนะครับเป็นเงิน นะข้างในเป็นเนื้อเงินนะครับนะ เนี่ยผมบอกก่อนนะครับ หรือเป็นทองแท้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเจ้าของสั่งเป็นงานสั่งทำนะครับเป็นงานสั่งทำมานะครับนะเราไม่แน่ใจนะครับนะ ก็ลองดูนะครับ ลองดู อ่าลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น นะครับ อ่าเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมดูก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยนะครับสุดๆนะครับ โตเบ้อเริ่มเลยครับต้องดูกันนะครับ งานงานเก่าจริงนะอันนี้เก่าจริงนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมครับนะตีหลวงพ่อเดิมได้นะครับนี่จาน ข้างล่างนะครับนะเนื้อฉ่ำเก่านะครับ ครับอันนี้ก็ประกันแท้ให้นะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมประกันแท้ให้นะครับ ครับอย่างที่ผมบอกนะครับนะ พระอยู่ประมาณเจ็ดองค์ผมรับประกันให้หมดเลยนะครับนะซื้อผมเท่าไหร่ผมรับคืนเท่านั้นนะครับนะรับคืนเท่านั้นนะครับนะ นี่ครับเอามาเปลี่ยนมามาแลกอะไรได้นะครับนะชุดนี้นะครับ ใครอยากเอามาเปลี่ยนมาแลกได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับนะเผื่อมีอยากเอามาเปลี่ยนมาแลกอันนี้ก็เป็นยอดธงนะครับนะ อันนี้แถวแถวลพบุรีไม่ใช่ลพบุรีอันนี้เป็น น่าจะเป็น ผมตีอยุธยานะครับ อันนี้อยุธยานะครับนะ เกศนี่เป็นทองนะครับนะ ตัวเรื่องนี้ตัวนี้ก็เป็นเป็นเงินนะครับนะ เลี่ยมทองสวยนะครับ ก็ประกันแท้เหมือนกันนะครับนะ ประกันแท้เหมือนกันนะครับขายเท่าไหร่ นะครับอ่าเผื่ออยากมาเปลี่ยนมา เปลี่ยนองค์อื่นได้นะครับใครอยากซื้อนะครับนะอยากซื้อนะครับนะชุดนี้นะ ผมบอกให้นะครับ เปลี่ยนเป็นองค์อื่นได้นะครับนะ นะ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับแล้วทักมา นะเกิดเป็นทองครับ เงินเก่านะครับนะ เงินเก่า อันนี้ก็สายอยุธยาเหมือนกันนะครับนะผมตีอยุธยานะครับ บางคนว่าเป็น เป็นแถวแถว สุโขทัยนะครับแต่นี้ผมตีอยุธยานะครับนะ ผมว่าพระที่ดูง่ายสุดละนะครับ นะเลี่ยมนาค นี่เลี่ยมนาค เก่านะครับ ลองดูครับ บางคนว่าสุโขทัย แต่ส่วนตัวผมดูไม่ใช่นะครับผมประกันแท้ให้เหมือนกัน คือคือเนี่ย ผมรับประกันแท้หมดเลยนะครับ หกเจ็ดองค์เนี่ยผมรับประกันแท้ให้นะครับนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่โดนนิดเดียว นะครับ ก็รื้อทองออกนะครับอันนี้ นะครับดูเนื้อครับ อ่านะครับดูเนื้อครับ อ่าไม่รู้ว่าใครซื้อผมเท่าไหร่ผมรับคืนเท่านั้นนะ นะครับประมาณนี้ครับนะ ซื้อไปนะครับนะ ไม่ชอบเปลี่ยนองค์ใหม่ได้นะครับ ชุดนี้นะครับใครซื้อไปนะครับ อ่า เอาพระดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้นะ พระดีๆมานำเสนอนะครับนี่ นะครับมือรองนั่งนะครับ มีสองราคาให้เลือกครับนะ กับราคาเต็ม กับราคาแบบเดินทางเลย นะครับเดินทางก็เหมือนว่าเฮ้ยคุณซื้อแล้วจบเลยอ่าคุณก็บอกมานะครับผมมีราคาช้อยให้เลือกสองช้อยนะครับใครที่อยากจะปิดนะครับอ่าทักผมมาแล้วกันนะครับ นะพระดีมีน้อยต้องบอกเลยว่า วันนี้พระดีมีน้อยนะครับนะพระดีมีน้อยนะครับเนี่ยมาให้ชมกันนะครับ ไม่กี่องค์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะไม่เยอะไม่เยอะนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ลองดูดูให้ชอบไม่ใช่แล้วทักผมมานะครับ ว่าเบอร์ผมเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สอง เก้า สี่นะครับสันบางคลานยินดีรับสายนะครับนะขอบคุณทุกท่าน ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ